วันนี้เราจะทำข้าวผัดหมูกันนะคะ วันนี้เราก็ผัด กระเทียมกับหมูก่อนนะคะทำข้าวผัดหมูนะคะ ง่ายๆใจเราเช่นเดิมค่ะ มีอะไรเราก็ใส่ไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าการที่เราจะออกไปซื้อของมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเราไปซื้อมาแล้วขาดเหลืออะไรเราก็จะไม่ได้ออกไปอีกนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะสะดวกเนาะถึงมันจะไม่ไกลมากแต่ก็ไม่สะดวก อย่างเช่นเราจะทำข้าวผัดหมูเนี่ย เราขาดมะเขือเทศ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะเราเดี๋ยวเราผัดให้เขาสุกก่อนเนาะ ให้หมูเขาสุกแล้วก็เอาข้าวลงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะว่าเราจะใส่อะไรบ้าง นะคะ เป็นชีวิตในต่างแดนค่ะ ว่า เราอยู่แบบไหนเราทำแบบไหนอาหารนะคะ ชีวิตในต่างแดนถึงจะมีเงินถึงจะมี อะไรก็แล้วแต่ การเป็นอยู่ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ เช่นในชีวิตประจำวันของเราก็จะเหมือนที่เราเคยอยู่เมืองไทยนะคะ เราไม่ได้สร้างอะไรที่มัน perfect หรือให้มันเวอร์เวอร์อลังการค่ะ เราใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆนะคะ ถึงเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ยังเป็นเราอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นข้าวผัดหมูค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราลดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะก็ หมูก็ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เริ่มจะเหลืองหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวผัดลงไปนะคะ ข้าวเราก็อุ่นเรียบร้อยค่ะ อย่างเช่นข้าวเนี่ยเราหุงเยอะเนาะ เราทานไม่ทันนะคะ เราทานไม่ทันเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ทีนี้ข้าวที่เราแช่ตู้เย็นมันจะแข็งนะคะ ทีนี้เวลาเราจะออกมาทานข้าวเนี่ยเราต้อง อุ่น ให้ดีซะก่อน เพราะข้าวเขาเวลาแช่เย็นเนี่ยเขาจะแข็ง นะคะ อย่างเช่นข้าวเนี่ยกำลังผัด เราเอามาผัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาผัดทีหลังอีกรอบ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ค่ะ ข้าวจะนิ่มค่ะ จะนิ่มอร่อยนะคะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แต่นี้เราก็ก็ ไม่มีมะเขือเทศนะคะ วันนี้เรามีหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีเราไม่มีนะคะ เรามีแค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามา หั่นหัวหอมกันนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่หัวหอมกับมะเขือเทศเขียวลงไปค่ะ พอดีเรามีมะเขือเทศเขียวนะคะ ของเราเองนะคะ เราก็ไปเก็บมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันอากาศเย็นข้างนอกมันจะไม่ไม่ทัน ออกสีแดงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดไปอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหัวหอมเราจะ นิ่มนะคะ แต่เราเป็นคนชอบหัวหอมเนาะไม่ต้องให้สลดก็ได้ไม่ต้องให้นิ่มก็ได้ ทานแบบสดๆอย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าเป็น แก้หวัดได้ดีนะคะแต่ว่าเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก่อนแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะข้าวผัดเรานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปหนึ่งใบค่ะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะชีวิตในต่างแดนค่ะ ไม่ต้องไปสรรหาอาหารในโรงในร้านอาหารอะไรให้มันเปลืองนะคะ สิ้นเปลืองเงินทองค่ะถ้าเราเข้าร้านอาหารเนี่ย จานละสี่ห้าร้อยนะคะ แต่เป็นเงินไทยค่ะแต่เป็นเงินที่นี่ก็ร้อยกว่าเนาะ อย่างเช่นพิซซ่านี่ก็ร้อยกว่าก็ห้าร้อยบาทเนาะ ก็ทานได้สองคนหรือคนเดียวค่ะเพราะว่าเขาจะกระเพาะใหญ่กันเนาะ จะทานแบบ เยอะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดตะล่อมไข่นะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะใส่พริกไทยขาวนะคะ พริกไทยขาว แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดๆนะคะสูตรเราค่ะ สูตรเราใส่น้ำตาลนิดๆนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็จะตะล่อมไข่เนาะ นี่ค่ะตะล่อมไข่เดี๋ยวเราก็จะมาผัดไข่ เราก็ใส่น้ำตาลไปแล้วค่ะตอนนี้เราใส่ พริกไทยขาวเราชอบค่ะ แล้วก็ใส่เกลือโรยไปนะคะนิดๆค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะนิดๆค่ะ เราก็กะคำนวณเอาด้วยสายตานะคะ แล้วเราจะใส่ ซอสหอยนางรมนิดๆค่ะ ก็เนาะเราจะไม่ใส่เยอะนะคะแค่นี้นะคะ เป็นพิธีค่ะ ทีนี้ข้าวผัดเราไม่อยากให้ดำเราก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวเอ้ยซีอิ๊วดำนะคะนี่เราก็จะมาผัดรวมกันแบบนี้นะคะ ก็เป็นข้าวผัดง่ายๆสไตล์เราแบบนี้นะคะ ก็ขยี้ไข่นิดนึงนะคะ ก็เป็นข้าวผัดง่ายๆเนาะ เป็นข้าวผัดง่ายๆของเราแบบนี้นะคะ ก็จะออกสีประมาณนี้เนาะ มันจะไม่มีมะเขือเทศสีแดงเนาะเราใส่มะเขือเทศสีเขียว ที่เป็น มะเขือเทศของเราเองค่ะที่บ้านนะคะ ก็ เราก็จะมาชิมนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน รสชาติสุดยอดเลยค่ะความอร่อย ในการทำอาหารนี่เราไม่ต้องอะไรมากมายค่ะกะด้วยสายตานะคะเครื่องปรุงก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะ สุดยอดค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ใบหอมนะคะ ใบหอมค่ะ ใบหอมนี่เราก็มีเองค่ะเราไม่ต้องซื้อนะคะก็เสียงที่ดังนี่ก็คือว่าเราทอด เราทอดไส้กรอกสวีเดนนะคะนี่ค่ะไส้กรอกนะคะ วันนี้เมนูสองอย่างนะคะได้ยินเสียงก็เป็นไส้กรอกทอดนะคะ ทอดแบบน้ำมันน้อยๆค่ะไม่น้ำมันเยอะนะคะเพราะว่า ในในเนื้อหมูที่เขาปนมาแล้วมันจะมีไขมันอยู่เยอะนะคะมีมันผสมมันมาด้วยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะ ข้าวผัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเหมือนที่เราว่าค่ะมีอะไรใส่นั้นไม่มีก็ไม่ใส่แล้วก็เราไม่มีมะเขือเทศแดงค่ะแต่ใส่มะเขือเทศเขียวนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ไม่มีมะนาวมาบีบเราก็มีแตงมีพริกสดค่ะพริกมีเยอะนะคะแต่ไม่ได้เอาออกมาเนาะ แล้วเราก็มีเอ่อ นี่นะคะ ไส้กรอกสวีเดนนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะรสชาติอร่อยมากนะคะเราก็จะทานกับขิงพริกสดนะคะกระเทียมเช่นเดิมนะคะ วันนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะร่ำรวยทุกท่านค่ะ ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะคิดประสงค์สิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกประการค่ะ